ว้าว สวัสดีครับ วันนี้เราเจอกันนะฮะช่วงบ่ายๆที่เจอช่วงบ่ายๆวันนี้เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะรอตลาดของยุโรปเปิดก่อนนะฮะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยตลาดยุโรปนี่ค่อนข้างมีความสำคัญต่อทองคำอย่างยิ่งยวดนะว่าทองคำเนี่ยจะขึ้นหรือจะลงนะฮะและตอนนี้ฮะเป็นเวลาประมาณบ่าย2โมงนะฮะตอนนี้ทองคำนะครับ ได้อยู่ที่ spot 2,106 เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าหลายๆท่านถามว่าทองคำนั้นจะไปต่อได้แค่ไหน เพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าทองคำจะไร้แนวต้านแล้วนะฮะขอย้ำว่าทองคำจะไร้แนวต้านแล้วนะฮะและตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าราคาทองคำนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 14:05 นาทีนะฮะทองคำตอนนี้ดูเหมือนว่าราคาทองคำนะฮะค่อนข้างที่จะเป็นขึ้นสูงสุดในประวัติศาสตร์ของชาติไทยเลยนะฮะทองคำนะครับ ตอนนี้นะฮะราคา real time นะฮะอยู่ที่ เป็นทอง 99 นะฮะ 99.99% นะฮะอยู่ที่ 37,650 บาทนะฮะ 37,650 บาท เป็นราคาทองที่สูงสุดในประวัติศาสตร์ของชาติไทยที่ก่อตั้งมาเลยนะครับในวันนี้นะครับค่อนข้างจะตื่นเต้นนะครับเพราะว่าทองคำเนี่ยไม่เคยสูงกว่านี้มาก่อนเลยนะฮะและ ดูเหมือนว่าวันนี้นะฮะเราจะมาบอกนะครับเราถามว่าทองคำเนี่ยจะสามารถขึ้นแบบไร้แนวต้านได้แค่ไหนคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ นี่เลยครับตอนนี้ฮะเราอยู่กราฟทองคำในกราฟรายสัปดาห์นะฮะกราฟรายสัปดาห์นั้นค่อนข้างจะสดใสนะฮะ สาเหตุนะฮะบ่งบอกมาว่าจากเฟดนั่นเองครับเฟดเนี่ยตอนแรก นะฮะ ว่าจะลดอัตราดอกเบี้ยนะฮะและตอนนี้นะฮะก็ดูเหมือนว่าเฟดจะลดจริงๆแล้วนะฮะทำให้เงินต่างๆเนี่ยได้เข้ามาสู่ ทองคำนะฮะและคริปโตอย่างมากเลยนะฮะคริปโตเนี่ยโอ้โหขึ้นมากระฉูดมากทุกตัวเลยฮะไม่ว่าจะเป็น Dogecoin นะฮะหรือว่าเป็น Ethereum นะฮะหรือว่าจะเป็น Bitcoin ต่างๆนะฮะได้ขึ้นมาอย่างมากมายเหลือเกินรวมถึงทองคำด้วยแต่ทองคำผมบอกไว้นานแล้วนะครับว่าทองคำเนี่ยจะขึ้นนะฮะแล้วก็ขึ้นจริงๆนะฮะเห็นไหมครับกราฟทองคำในสัปดาห์นั้น บริเวณแนวต้านบริเวณเส้นสีแดงที่ทางทีมเราขีดไว้ให้ดูนานแล้วนะฮะเห็นไหมผ่านมาได้เนี่ยโอ้โหสวยงามพระรามเก้ามากๆเลยนะฮะทองคำนั้นได้ผ่านแนวต้านบริเวณเส้นสีเหลืองด้วยนะครับอยู่ที่บริเวณ 2,078 เหรียญต่อทรอยออนซ์ตอนแรกสัปดาห์ผ่านมานั้นได้ปิดจบที่บริเวณ 2078 ถึง 2080 โดยประมาณแนวนี้นะฮะและปิดแนวนี้จริงๆนะฮะบริเวณเส้นสีเหลืองนะฮะและสัปดาห์นี้นะฮะทองคำนะครับ ได้ขึ้นมาอย่างเดียวเลยนะฮะขึ้นมาอย่างไม่มี ต้องรีรออะไรแล้วนะฮะดูเหมือนว่าทองคำจะไร้แนวต้านแล้วนะฮะแต่ทางทีมเรานะฮะ ได้หาแนวต้านสำหรับทองคำไว้กับทุกท่านดูแล้วนะฮะคลิปนี้ใครไม่ดูนี่ถือว่าพลาดมากเลยนะฮะนี่เลยครับแนวต้านนะครับ แนวต้านนะครับสำคัญของทองคำในรายสัปดาห์นะฮะเห็นไหมครับว่าทางทีมเราเนี่ย ขีดบริเวณเส้นสีเขียวแนวนี้แทง45องศานะครับนี่เลยฮะเห็นไหมครับตามวงกลมสีฟ้าแนวนี้เป็นแนวรับแนวต้านของทองคำตั้งแต่สมัยหลาย น่าจะหลายเดือนก่อนนะฮะตั้งแต่ 2021 เลยฮะโอ้โหเมื่อสัก 3 ปีที่ผ่านมานะฮะปีนี้24 แล้วนะฮะเป็นแนวรับแล้วก็เป็นแนวต้านสำคัญของทองคำนะฮะดูเหมือนว่าตอนนี้ทองคำนั้นจะชนแนวต้านตั้งแต่ปี 2021 เหรียญเอ้ยโทษฮะตั้งแต่ปี 2021 นะครับตื่นเต้นครับเห็นไหมครับว่าชนเนี่ยจะชนที่บนเท่าไหร่ครับเส้นสีเขียวนะ 2,200 เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณฮะ2199 2,200 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีเขียวแนวนี้นะครับวงกลมให้ดูทีนะฮะ นี่ครับ 2,200 เหรียญ เดี๋ยวเขียนให้เลยนะฮะ นี่ฮะ2200 นะครับก็ประมาณอีก50 เหรียญโดยประมาณนะฮะนี่คือแนวต้านสำคัญของทองคำนะฮะในรายสัปดาห์นะขอย้ำเลยว่าทองคำนะถึงวันสัปดาห์นี้ไม่ชน 2,200 เหรียญก็ตามนะฮะแต่บ่งบอกว่าทางกราฟเทคนิคนั้นดูเหมือนว่าทองคำจะกลับกลายเป็นขาขึ้นแบบฟันธงเลยนะฮะเพราะอะไรฮะทุกภาคส่วนนะฮะบ่งบอกว่าทองคำนั้นได้ทำลายสัญญาณของสัญญาณ bearish divergence ลงได้แล้วนะครับสัญญาณหมีนั่นเองนะฮะได้ทำลายลงอย่างสิ้นเชิงนะฮะหลายๆอาจารย์บอกว่าทองคำนั้นจะลงนะฮะแต่ทางทีมเราเคยบอกทุกท่านหลายๆคลิป ไปดูคลิปก่อนๆมาตลอดได้เลยว่าทางทีมเราบอกว่าทองคำนั้นจะขึ้นนะครับจะสามารถทำลาย divergence ได้นะฮะบ่งบอกว่าตอนนี้ทองคำกำลังทำตอนนี้ทองคำนั้นได้ทำลาย divergence ไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะและจะกลับกลายเป็นขาขึ้นแบบเต็มตัวครับผมฟันธงเลยครับ และตอนนี้ครับดูกราฟทองคำนะครับราย day นะฮะกราฟราย day นั้นก็เช่นเดียวกันฮะทองคำเนี่ยได้ขึ้นแบบไร้แนวต้านมาเลยนะฮะและทางทีมเรานะฮะได้วัด Fibo นะฮะว่าเป้าราย day นั้นจะอยู่ที่บริเวณใกล้เคียงกับเป้ารายสัปดาห์หรือเปล่านะฮะเราไปดูกันเลยครับ นี่เลยฮะทางทีมเรานะตั้งบริเวณวงกลมสีฟ้าแนวนี้เป็น100นะครับนี่ฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าแนวนี้เนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญของทองคำถึง3ครั้งด้วยกันนะครับและบริเวณศูนย์นะครับก็อยู่ที่บริเวณวงกลมสีชมพูนะฮะแนวนี้เนี่ยชัดเจนเลยครับว่าต้องวัดศูนย์ที่บริเวณแนวนี้นะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าทองคำนั้นลงมาแนวรับนี้เนี่ยค่อนข้างจะหลายครั้งกันเลยทีเดียวนะฮะวงกลมสีชมพูเนี่ยแต่ละวงกลมเนี่ยหลายแท่งเทียนเลยทีเดียวนะฮะเป็น10แท่งเทียนเลยนะมองว่าแนวนี้เป็นแนวรับสำคัญของทองคำที่ไม่เคยหลุดเลยขอย้ำว่าเป็นแนวรับของทองคำที่ไม่เคยหลุดเลยนะอยู่ที่บริเวณ 1,980 เหรียญเลยบอกว่าคลิปนี้นะฮะถ้าเกิดโชคดีนะครับเราจะซื้อของถูกกันอยู่ที่บริเวณ 1979 เหรียญนะครับถึง 1,980 เหรียญนะฮะแนวนี้เลยนะฮะ1979 1980 ถ้าเกิดทองคำโชคดีนะทุบมาแนวนี้เนี่ยจะซื้อแบบเต็มแม็กเลยนะฮะมองว่าแนวนี้เนี่ยเป็นแนวดักซื้อสำคัญมากๆแนวเก็บของแบบยาวๆเลยนะฮะและคาดว่าโอกาสเนี่ย1ใน 100เลยครับที่จะลงมา 1980 นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างได้ยากเหลือเกินนะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ และเป้านะครับในใกล้ๆในรายเดย์นั้นนะครับจะอยู่ที่แนวนี้เลยฮะ 261.8 ตอนนี้เนี่ยยืน 161.8 ได้แล้วนะฮะ 261.8 ก็อยู่ที่บริเวณ 2,240 เหรียญนะฮะขอย้ำเลยบริเวณ 2,240 เหรียญนะฮะก็เป็นไปได้นะครับที่ทองคำเนี่ยอาจจะมีไส้ยาวๆเนี่ยชนบริเวณ 2,240 เหรียญนะฮะและปิดจบที่บริเวณ 2,200 เหรียญนะฮะแค่ 40 เหรียญเนี่ย ทองคำเนี่ยได้ขึ้นมาเยอะแล้วนะฮะมีโอกาสครับที่แค่ 10 เหรียญเนี่ยทองคำสามารถจะมีไส้ยาวๆลงมาได้ปิดจบนะครับในรายสัปดาห์นะฮะขอย้ำนะฮะ 2,240 เหรียญต่อทรอยออนนะฮะบริเวณแนวนี้เลยฮะ 2.8 นะ 2240 นะฮะขออนุญาตเขียนให้ดูแล้วกันนะครับ 2240 นะครับ แนวนี้ฮะอยู่ที่บริเวณ Fibo นะฮะ 261.8 แนวนี้เลยนะครับบอกว่าทองคำเนี่ยน่าจะมาถึงบริเวณแนวนี้นะฮะ 261.8 ในราย day ฮะหรือว่าบริเวณ 2240 แนวนี้เลยครับฟันธงครับ ตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกราฟราย 4 ชั่วโมงนะครับกราฟทองคำราย 4 ชั่วโมงนั้นดูเหมือนว่าทองคำเนี่ยได้ลงมาแนวรับสำคัญแถวบริเวณเส้นสีเขียวด้านล่างนี้ถึง 3-4 ครั้งแล้วนะฮะและไม่หลุดนะฮะมองว่าเส้นสีเขียวด้านล่างเนี่ยมีนัยยะสำคัญมากๆแล้วนะครับว่าทองคำเนี่ยไม่หลุดเลยนะฮะขอย้ำว่าไม่หลุดเลยนะฮะ1 2 3 4โดยประมาณนะครับและตอนนี้ทองคำนะฮะก็จะสามารถที่จะชนบริเวณแนวต้านด้านบนได้เหมือนกันนะฮะแนวต้านด้านบนฮะหยาบๆนะครับอยู่ที่บริเวณแนวนี้เลยครับนะครับนี่ฮะ1 2นะครับ3นะครับแนวนี้เนี่ย แนวต้านด้านบนนะจะอยู่ที่บริเวณ 2,186 เหรียญต่อทรอยออน 2186 แนวนี้เนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญของทองคำนะฮะ2186 นะครับขออนุญาตวงกลมเป็นสีเหลืองนะครับแนวนี้เนี่ย2186 เลยนะฮะ นี่คือเป้าใกล้ๆของทองคำนะครับ2186ขออนุญาตเขียนดูเลยนะฮะนี่คือเป้าใกล้ๆของทองคำในราย4ชั่วโมงนะฮะขอย้ำว่าในราย4ชั่วโมงนะฮะมองว่าเป้าในการทำกำไรนะฮะ ระยะใกล้ๆเนี่ย2186 แล้วก็ 2,200 เหรียญนะฮะและเป้าสุดท้ายท้ายสุดสุดท้องน้องนุ่นนะฮะจะอยู่ที่เป้าบริเวณ 2,240 เหรียญถึง 2,250 เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้มาต้องขายนะฮะขอย้ำว่าแนวนี้มาต้องขายเป็นเป้าการทำอะไรสุดท้ายของทีมเราในการซื้อขายทองคำครับถ้าเกิดท่านใดนะฮะอยาก ได้ที่ปรึกษา ด้านการลงทุนทองคำนะฮะรบกวนฮะผมและทีมงานที่ปรึกษาเนี่ยพร้อมนะครับที่จะ เป็นที่ปรึกษาให้กับทุกๆท่านนะครับสนใจก็โทรมาเบอร์นี้นะฮะ 02-287-1777 ครับต่อ 20 นะฮะทีมงานชีพกรผมและทีมงานพร้อมทุกๆคนให้คำปรึกษาทุกท่านอยู่ครับรับรองว่ารู้ทันเทรนทองแน่นอนฟันธงครับ ผมโชคดีบุญเทพกรสวัสดีครับ